สวัสดีค่ะทุกคน แกะกล่องคลิปนี้นะคะ มากับ arttoy จาก Lightning Crew หรือที่ย่อว่า LTNC Toys นะคะ ร่วมกับ ZCWO นะคะ ถ้าอ่านชื่อค่ายหรือสตูดิโอผิดขออภัยนะคะ โดยในซีรีส์นี้นะคะ เขาจะออกมา 4 รุ่นด้วยกันนะ คือมีดำทองนะคะ เขียว เทา แล้วก็ชมพู ตามสไตล์นะคะ คนที่ตัดสินใจเลือกสีไม่ได้นะ เอาหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะตัวแรกเลยนะ ดำทองนะคะ จากข้อมูลหลังกล่องนะคะ รุ่นนี้เขาผลิตพฤศจิกายนปี 23 นะ ก็ครบปีพอดีเลย แต่แอบแปลกใจชื่อของตัวนี้นะ ที่กล่องเขาเขียนว่า Liberty Dead Tokyo นะคะ แต่ในเว็บไซต์เขียนว่า Fear No More เลยไม่รู้ว่าอันไหนคือชื่อเขาจริงๆนะ หรือว่าเขาใส่กล่องผิดมาให้เรา <laughs> ไอ้กระดาษลอกนี่เสียวสกรีนกล่องข้างหน้าจะลอกไปด้วย แต่ไม่ติดนะคะ เซตเนี้ยเราไปอุ้มมาตอนที่เราบอกว่าเราไปเอาตัวไอ้ตัวคัพเฮดอะค่ะ ไปเปลี่ยนที่สะพานเหล็กนะ แล้วเนี่ยอุ้มพวกเนี้ยกลับมา4ตัวพลุงพลังมาก อ๋อ เป็นกล่องซ้อนกล่องเหรอเนี่ย แพ็คมาแน่นหนาดีมากเลย ได้น้องออกมาแล้ว กล่องเขาดีงามมากเลยเนาะ แข็งแรงนะคะ หลายชั้น แล้วเดี๋ยวหน้ากากอยู่ข้างนอก อ๋อ แปะมาแบบนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันมีรอยป่ะ เหมือนรอยขีด หรือมันรอยกดทับจากหน้ากากเปล่าเนี่ย หรือรอยตั้งใจไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวต้องดูตัวอื่นต่อ ใต้เท้าก็เป็นโลโก้ของ LTNC Studio กับ ZCWO นี้มาในโทนดำเทาเนอะและทองนะคะ เขาถือเป็นลูกระเบิดสีทองเป็นหน้ายิ้มนะคะ ตัวนี้ หน้ากากตัวนี้มีรอยเหงื่อหยดด้วยนะคะ คือล้อกับชื่อตัวนี้ใช่ไหม ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป เพราะว่าถือลูกระเบิดสีทองเป็นหน้ายิ้ม เหมือนจะมาดีแต่ก็ยังแอบกลัวอยู่ดี เพิ่งเห็นนะคะว่าเป็นสองข้างนะซ้ายขวาหรือว่าจงใจทำเป็นตาขีดหรือเปล่า ใช่ไหม เนี่ยอีกข้างหนึ่งไม่รู้เพิ่งจะเห็นหรือเปล่าคะ เนี่ยตาขีดตำแหน่งเดียวกันนะ ซ้ายขวานะคะ เดี๋ยวต้องดูตัวอื่นนะว่าเป็นเหมือนกันไหมนะ มาต่อตัวที่2กันนะคะ ตัวสีเขียวนะ ตัวนี้ก็ชื่อสับสนนะคะ ที่หลังกล่องเขาเขียนว่าเป็นตัวคลาสสิกนะคะ แต่ในเว็บเขียนว่า I am origin นะ แต่ความหมายก็คลือๆกันนะคะ ไม่แน่ใจว่าแต่ละตัวเขามี detail อะไรต่างกันมั่งนะคะ นอกจากสี คอนเซปต์ของตัวนี้นะคะ ได้มาจากว่าเสรีภาพเป็นสิ่งที่มีค่า แต่ถึงอย่างนั้นก็มักจะต้องแลกมาด้วยราคาที่แพงลิบลิ่ว คือการที่ต่างต่อสู้กันเพื่อรักษาเสรีภาพเอาไว้ ในบริบทนี้นะคะ Liberty Dead เป็นตัวแทนของความจริงอันโหดร้ายในการต่อสู้เพื่อเสรีภาพและเสียสละ เป็นเครื่องเตือนใจว่าเสรีภาพของมนุษย์นั้นไม่ได้ได้มาง่ายๆ และต้องได้รับการปกป้อง ไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตาม แอบเงงนะคะ หน้ากากอันนี้มีถุงพลาสติกห่อมาอีกชั้นหนึ่งนะ ไม่เหมือนตัวเมื่อกี้นะ ตัวเมื่อกี้แปะผ่านพลาสติกเฉยๆอะตัวนี้เนียนนะ ไม่มีรอยขีดนะคะ ใครมีตัวสีดำทองบอกเราทีนะ ว่ามีรอยขีดเป็นตาหรือเปล่าข้อแตกต่างของตัวนี้นะคะ ก็คือสีนะคะ แล้วก็ลูกระเบิดเขียนว่า TNT นะคะ เป็นสีดำนะ ตัวนี้สีสันสดใสดีอะ ชอบรองเท้านะคะ สีส้ม อ๋อ ด้านหลังที่หัวเขียนว่า บูม หน้ากากตัวนี้ไม่ได้มีรอยเหงื่อนะคะ ตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่เบสิกที่สุดละมั้ง เพราะเขาเป็นตัวคลาสสิกใช่ไหม ตัว I am Origin นะกล่องที่3ชื่อว่า King of Kowloon นะคะ อ้าว อันนี้แปลก หน้ากากอยู่ในไอ้กล่องชั้นที่1อ่ะ จริงๆมันต้องแพ็คแบบนี้ไหม เพราะเขาอุตส่าห์ทำไอ้กล่องชั้น1มา เป็นที่โรงงานเหรอ เขาแพ็คแบบผิดเหรอ ตัวแรกหน้ากากไม่มีห่อใช่ไหม ตัวที่2หน้ากากมีห่อแต่ไม่ได้อยู่ในแพ็คอันบน แต่ตัวที่3นี่แบบแพ็คแบบทุกอย่างน่าจะถูกต้องที่สุดแล้ว แปลกจิมจิม ตัวนี้เป็นโทนสีเทานะคะ ทั้งตัวเลยนะ หน้ากากก็ไม่มีลายอะไรนะคะ ก็เป็น สีเทา แต่ตัวนี้ผ้าสบายเขาเป็นลายเยอะมากเลยนะ สวยอะ่ะ เหมือนแบบลงยัน <laughs> ส่วนลูกระเบิดเขาเขียนว่าอะไรอะ่ะ เกาลูนป่ะ แล้วผ้าที่พาดก็มีรูป มงกุฎนะคะ เขาตัวนี้ก็เป็นคิงใช่ไหม ตัวนี้เหมือนดีเทลเยอะกับเพื่อนเลยเนาะ โอ้โห ตัวนี้ใส่หน้ากากแล้วเหมือนตามันนูนขึ้นมาเลยอะ อ๋อ แล้วเพิ่งเห็นนะคะว่าตรง ผ้าด้านบนนะเขียนคำว่าคิงด้วยนะ ลูกระเบิดมันบังอยู่ ตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ตัวสีชมพูนะ Pink Bomb ตัวนี้แพ็คมาดีเหมือนสีเทานะคะ เป็นสีชมพูแบบแจ่นมากเลยนะคะ หน้ากากก็เหมือนตัวสีเขียว ไม่มีลวดลายอะไรนะคะ ตัวสีชมพูนี่เขาจะไล่สีเสื้อเนอะ จนไอ้ผ้าสบายเขาเป็นสีออกแบบชมพูแทบจะขาวเลยอะ ด้านหลังที่หัวเขียนว่า Love ตัวนี้เป็นตัวเดียวเลยมั้งเนี่ยที่มีการไล่สีนะคะ แกะครบถ้วนทั้ง4ตัวแล้วนะคะ คลิปนี้นี่สั้นนะ แต่ทุ่มทุนสร้างมากเลยนะคะ เราก็ไม่รู้เป็นอะไรชอบอะไรที่เป็นตัวกระดูกกระดูกนะ ตั้งแต่มิสเตอร์โบนละ เพื่อนๆชอบสีไหนมากที่สุดคะ สำหรับเรานะคะ จริงๆก็ชอบให้มันยืน4ตัวนะ อยู่ด้วยกันสวยนะคะ แต่ถ้าตัวเดียวก็น่าจะเป็นดำทองนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และสามารถสนับสนุนช่องโดยตรงได้ที่ปุ่ม Super Thanks ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า